ทำไม No Game No Life ถึงยังไม่มีอนิเมะภาคต่อ ถึงแม้จะผ่านมาแล้ว 11 ปีก็ตาม No Game No Life เป็นหนึ่งในอนิเมะที่โด่งดังมากๆ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตลอด 11 ปีที่ผ่านมา กลับไม่มีวี่แววของอนิเมะภาคต่อเลยแม้แต่น้อย นั่นก็เป็นเพราะว่าอนิเมะ No Game No Life ดัดแปลงมาจาก light novel ซึ่งเขียนโดยอาจารย์ยูคามิยะ ซึ่งปัญหาอาจเกิดจากความล่าช้าในการผลิต light novel ทำให้มีเนื้อหาไม่เพียงพอสำหรับการทำอนิเมะภาคต่อ ซึ่งทาง Madhouse Studio นั้นต้องการจะเห็นทิศทางของโครงเรื่องก่อน เพราะมันมีผลอย่างมากกับการวางแผนในการสร้างอนิเมะซีซั่นต่อๆไปในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม แฟนๆ ยังคงมีความหวังว่า No Game No Life จะมีภาคต่อในอนิเมะ เนื่องจากความนิยมของซีรีส์นี้ แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการผลิตภาคต่อเลย มีแต่ข่าวประกาศสร้างอนิเมะ No Game No Life ซีซั่น2ทุกวัน April Fool Day ของทุกๆ ปี ไอ้เอ้ย